สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog TV นะครับนะเช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโลกอันสมบูรณ์มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ซื่อหาวกวัดแกว่งกระบี่ในมืออย่างดุเดือดรัศมีกระบี่ของเขาไล่ตามวิญญาณที่พังทลายของจักรพรรดิสีเทาไปอย่างรวดเร็ว จักรพรรดิสีเทาคำรามออกมาด้วยความโกรธเขาถูกซื่อหาวหั่นเป็นชิ้นๆบาดแผลที่เขาได้รับเป็นความทรมานอย่างน่าเหลือเชื่อ อย่างไรก็ตามครึ่งจักรพรรดิอมตะยังคงเป็นครึ่งจักรพรรดิอมตะในท้ายที่สุดแม้ว่าวิญญาณบรรพกาลของเขาจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆแต่เขายังไม่สามารถเสื่อมสลายสามารถรวมตัวกันใหม่ได้อีกครั้งอย่างไรก็ตามภายในร่างกายเขายังคงปกคลุมด้วยกฎเต๋าของซื่อหาวทำให้เขาไม่สามารถฟื้นตัวได้ในทันทีซื่อหาวคำรามออกมาร่างกายเขาย่อขนาดลงมากลับเป็นปกติก่อนจะใช้กระบี่เซียนของเขาแทงไปข้างหน้า นี่เป็นการปราบปรามที่ฉวยโอกาสอย่างเด็ดขาดคนอื่นจะไม่ถอนหายใจด้วยความประหลาดใจได้อย่างไรพลังชีวิตของครึ่งจักรพรรดิอมตะมหาศาลยากจะถูกสังหารมันเหมือนกับตอนที่ซือหาวเผชิญหน้ากับจักรพรรดิทั้งสามร่างกายเขาแตกออกหลายครั้งแม้แต่ช่องว่างระหว่างคิ้วเขายังถูกทะลวงเป็นรูแต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังไม่ตายในตอนนี้จักรพรรดิสีเทาก็เป็นแบบนี้เขากำลังต่อต้านแม้ว่าแขนของเขาจะขาดร่างกายถูกแบ่งออกเป็นชิ้นๆแต่เขายังมีความกระหายเลือดไม่หยุดข้า ซือหาวดวงตาแดงก่ำเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มีค่าสุดดังนั้นเขาต้องใช้โอกาสฆ่าฝ่ายตรงข้ามให้ได้ในท้ายที่สุดผู้เชี่ยวชาญผู้ยิ่งใหญ่สองคนก็พัวพันกันเข็นฆ่าเข้าไปในข่วงลึกของทะเลแห่งความโกลาหล หมัดของซือหาวทุบทำลายร่างกายจักรพรรดิสีเทาอย่างบ้าคลั่ง จักรพรรดิสีเทาคำรามออกมาด้วยความโกรธจากอดีตจนถึงปัจจุบันเขาไม่เคยประสบความพ่ายแพ้แบบนี้มาก่อนมันทำให้เขารู้สึกอับอายและหวาดกลัวในเวลาเดียวกันเขารวมร่างของเขาอีกครั้งอย่างไรก็ตามมีกฎเต๋าของซือหาวกระจายอยู่ภายในเนื้อหนังของเขาดังนั้นร่างกายเขาจึงเต็มไปด้วยรอยแตกไม่สามารถรักษาได้อย่างสมบูรณ์ ซือหาวสร้างรอยประทับกำปั้นระเบิดเขาออกจากกันอีกครั้งเนื่องจากนี้ นิ้วชี้ของเขายังบดขยี้วิญญาณดั้งเดิมที่อยู่บนหน้าผากของจักรพรรดิสีเทา ข้าเป็นถึงจักรพรรดิไม่มีทางที่ข้าจะเสื่อมสลายตลอดกาลจักรพรรดิสีเทาคำรามออกมาดิ้นรนกับทุกสิ่งที่เขามีสิ่งมีชีวิตระดับครึ่งจักรพรรดินั้นเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าจะฆ่าได้ง่ายๆไม่เช่นร่างกายของครึ่งจักรพรรดิจากเก้าสอนสิบพิภพคงไม่เผาไหม้อยู่ที่นี่เป็นเวลาหลายล้านปีในอีกด้านหนึ่งในสนามรบอีกแห่งในทะเลแห่งความโกลาหลการต่อสู้นั้นรุนแรงมากเช่นกันเลือดสาดกระจายไปทุกที่ร่างกายที่แท้จริงอื่นของซือหาวกำลังต่อสู้กับจักรพรรดิใหญ่อย่างจริงจังทั้งสองต่อสู้กันจนแม่น้ำแห่งกาลเวลาปรากฏขึ้นและกำลังจะเปลี่ยนเส้นทางการต่อสู้พวกเขารุนแรงเกินไป ส่งผลกระทบต่ออดีตปัจจุบันและอนาคต เราสามารถเห็นริ้วหลังของลำแสงพุ่งออกมาบางก็ก่อตัวขึ้นเมื่อนานมาแล้วบางก็พุ่งไปสู่อนาคตหมุนวนไปตามกาลเวลานับล้านล้านปีสัญลักษณ์เหล่านี้ ปกคลุมท้องฟ้าไปทั้งแถบอย่างไรก็ตาม ลำแสงเหล่านี้ไม่ได้สัมผัสกับสิ่งมีชีวิตใดๆและไม่ได้มีผลกระทบต่อวิถีใดๆอย่างแท้จริง ข้ายอมรับว่าเจ้าแข็งแกร่งมากแต่ต่อให้เจ้าชนะข้าได้แล้วยังไงล่ะสุดท้ายเจ้าก็ต้องตายอยู่ดีจักรพรรดิใหญ่กล่าว ไปเอาความมั่นใจมาจากไหนหลังจากที่ข้าฆ่าเจ้าไปแล้วชัยชนะหรือแพ้สำหรับเจ้ายังมีความจำเป็นอยู่หรือซือหาวตะโกนออกมาปีกยักษ์คู่หนึ่งปรากฏขึ้นข้างหลังเขาพลังหยินและหยางหมุนวน ปะทะกันอย่างรุนแรงซือหาวกระตุ้นปีกกดเต่าของเขาเพื่อให้มันกลายเป็นพลังจากสิ่งที่ไม่มีสิ้นสุด ปีกเหล่านี้เป็นศูนย์รวมของกฎเต่าซึ่งรวมขุนเพิงหงเพลิงที่แท้จริงจักรพรรดิสายฟ้าและปีกศักดิ์สิทธิ์ของผู้เชี่ยวชาญอื่นอีกมากมายจากนั้นเมื่อพวกมันมาอยู่ในมือของซือหาวพลังพวกมันจะทะลวงออกจากระดับราชามตะมันนานแล้ว จักรพรรดิใหญ่ถูกทุบด้วยปีกเหล่านี้ ซือหาวกำชับรอยประทับกำปั้นที่ปัจจุบันอยู่ในนั้นมีความลึกลับอันลึกซึ้งของคัมภีร์อมตะยานวิเศษหกสงสารวัฏและศิลปะสวรรค์อื่นทั้งหมดถูกโจมตีออกไปในครั้งเดียวหลังจากถูกผลักดันให้ถึงขีดจำกัดมันก็กลายเป็นยานวิเศษของเขาเองเต่าผู้ยิ่งใหญ่ของเขากลายเป็นพลังที่ไม่มีใครเทียบได้บทขยี้ศีรษะของจักรพรรดิใหญ่ มงกุฎสีม่วงทองระเบิดพลังงานสีม่วงทั้งหมดอยู่เหนือการพังทลาย จักรพรรดิใหญ่คำรามออกมาอย่างบ้าคลั่งเขาล่วงลงมาจากท้องฟ้าจากนั้นวิญญาณเขาก็หลบหนีออกจากร่างกายต้องการจะเอาชีวิตรอด ครึ่งจักรพรรดิล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีใครเทียบได้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจักรพรรดิใหญ่ถือว่าเป็นบุคคลระดับสูงสุดไม่เคยพบคู่ต่อสู้แม้แต่คนเดียวอย่างไรก็ตามวันนี้จักรพรรดิใหญ่ได้ริมรสความพ่ายแพ้อันขมขื่นแบบนี้ เขาพ่ายแพ้แก่ผู้อื่นและไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหลบหนี แม้ว่าครึ่งจักรพรรดิจะไม่มีวันเสื่อมสลายและยากที่จะฆ่าแต่เมื่อวิญญาณดั้งเดิมของพวกเขาถูกฉีกออกซ้ำแล้วซ้ำเล่ารากฐานของพวกเราก็จะสูญเสียไปเช่นกันข้าในขั้นตอนนี้ซือหาวเหลือเพียงคำเดียวร่างจริงทั้งสองเคลื่อนไหวไล่ตามจักรพรรดิสีเทาและจักรพรรดิใหญ่ปรารถนาจะปราบปรามและสังหารพวกเขาในส่วนลึกของดินแดนแห่งความมืดนี่เป็นอีกสนามรบในสถานที่แห่งนี้เมฆดำแผ่นดินแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแผ่นดินใหญ่ที่ไม่มีสิ้นสุดพังลงมาหินหนืดที่พุ่งออกมาจากใต้ดิน ก็เป็นสีดำทั้งหมดเทพหลิวกำลังต่อสู้กับจักรพรรดิขนนกอย่างยิ่งใหญ่ การต่อสู้พวกเขารุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อ โลกทั้งใบถูกทำลายดวงดาวแหลกสลาย พวกมันตกลงมากลายเป็นซากปรักหักพัง อย่างไรก็ตาม แหล่งกำเนิดความมืดยังคงแผ่ขยายออกไปด้านนอก ในโลกมีแหล่งกำเนิดความมืดหนาทึบข้า ตอนนี้ไม่มีทางเลือก และไม่มีทางออก การต่อสู้คือทางเลือกเดียว เทพหลิวผู้เป็นมงคล และอ่อนโยนแต่เดิมถึงกับเข่นฆ่าด้วยเปลวเพลิงที่แท้จริง ต่อสู้กับการต่อสู้นองเลือดนั้น จักรพรรดิขนนกแข็งแกร่งมาก ทรงพลังที่สุดในสามจักรพรรดิอมตะ ในอดีตหอกของเขาเป็นผู้สังหารบรรพบุรุษจากยุคจักรพรรดิล่วงหล่น ตอนนี้หอกเขายังมีเลือดของคนคนนั้นอยู่ มันไร้ประโยชน์ย้อนกลับไปตอนนั้นเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ข้า แม้แต่วันนี้เจ้าก็ยังไม่ใช่เหมือนเดิม เสียงจักรพรรดินกเย็นชาอย่างไม่น่าเชื่อ เขาถือหอกในมือแทงไปข้างหน้าอีกครั้ง แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ห่างกันนับล้านล้านลี้ แต่การโจมตีพวกเขาสามารถส่งไปหากันได้ ในลมหายใจเดียวเท่านั้น หัวหอกสีแดงยังคงเต็มไปด้วยเลือดที่น่าสยดสยอง ไร้อย่างอายย้อนกลับไปถ้าไม่ใช่พวกเจ้าร่วมมือกัน3คน พวกเจ้าจะยังสามารถเอาชนะใครได้ เจดีย์น้อยส่งเสียงร้องออกมา ในเวลานี้มันมีถึง10ชั้นทำให้พลังของมันก้าวไปสู่ระดับครึ่งจักรพรรดิเป็นที่เรียบร้อย นี่คือเจดีย์น้อยในสมัยนั้น มันยังคงมีลักษณะไม่ยอมแพ้ เช่นเดียวกับความเสียใจและความขุ่นเคือง มันรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอารมณ์ที่กระดูกของครึ่งจักรพรรดิคนนั้น รวมตัวกันกับมัน เทพหลิวก็โจมตีอย่างบ้าคลั่ง ตอนนี้กิ่งก้านเขาไม่เป็นระเบียบแต่ยังสามารถปลดปล่อยแสงริบระยับ ความว่างเปล่าสั่นสะเทือน เมื่อปีกศักดิ์สิทธิ์บนหลังของจักรพรรดิขนนกเคลื่อนตัว ลมแรงก็เพิ่มขึ้นเป็นล้านล้านลี้ยิ่งกว่านั้น ปีกเหล่านี้มีขนาดใหญ่มาก ในเวลานี้พวกมันมีขนาดเพิ่มขึ้นอีกครั้ง กลายเป็นอาวุธที่เหมือนใบมีดสองอัน เจาะไปข้างหน้าจักรวาลอันยิ่งใหญ่ถูกตัดขาดจากกัน เจ้านกบ้ามอบชีวิตมา เจดีย์น้อยคำรามออกมาตัวเจดีย์10ชั้นมันส่องแสงทำให้เกิดภาพทำขนาดใหญ่ มันโดดข้ามไปข้างหน้าโจมตีจักรพรรดินกอย่างสุดกำลัง ข้าจะสู้กับเจ้าให้ตาย เจดีย์น้อยคำรามออกมาเพื่อประสานรวมกับกระดูกของครึ่งจักรพรรดิทำให้มันไม่ใช่ตัวตนของมันอีกต่อไป ตอนนี้เทพหลิวกำลังเผชิญหน้าจักรพรรดิขนนกอย่างเข้มข้น กิ่งก้านเทพหลิวปรากฏเป็นแนวที่ไม่มีสิ้นสุด ผสมผสานกับสัญลักษณ์เต่าที่ยิ่งใหญ่ถูกปลดปล่อยออกมา ข้าคือผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่ใครเทียบได้ภายใต้สวรรค์นี้ พวกเจ้าเป็นเพียงแค่เปลวไฟของสิ่งมีชีวิตที่ร่วงหล่น พวกเจ้าทุกคนไม่อาจฝืนกฎสวรรค์ได้ พวกเจ้าทุกคนควรต้องตาย จักรพรรดิขนนกยิงพยองมาก การโจมตีเขาดุร้ายยิ่งขึ้นไปอีก เทพหลิวบินออกไปข้างหลัง เปลวเพลิงครึ่งจักรพรรดิอมตะบนร่างกายต้นไม้สั่นไหวไม่รู้จบ การโจมตีจักรพรรดิขนนกครั้งนี้แทบจะทำให้เปลวไฟดับลง ข้าจักรพรรดิขนนกถือหอกสงครามแทงไปข้างหน้า เขาต้องการแทงทะลุร่างต้นไม้นี้ด้วยแรงผลักเพียงครั้งเดียว เมื่อมองเห็นแสงริบระยับ คมหอก พลังศักดิ์สิทธิ์ในร่างเทพหลิวก็ปะทุออกมาอย่างไม่สิ้นสุด ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเขาถูกปกคลุมไปด้วยเปลวไฟสีทอง เทพหลิวโจมตีสู้เพื่อเอาชีวิตรอดการโจมตีเขาเขย่าท้องฟ้าเบื้องบน และ แผ่นดินเบื้องล่างสัญลักษณ์สีทองถูกปลดปล่อยออกมาฝ่ามือนั้นไม่สิ้นสุดด้วยเสียงดังหอกกระเด็นออกไปด้านหลังเทพหลิวก็รุกไล่เข้าไปประชิดเพื่อทำการต่อสู้กับจักรพรรดิขนนกทุกคนที่กล้าเผชิญหน้ากับข้าตายไปหมดแล้วจักรพรรดิขนนกกล่าวอย่างเย็นชาเขามีพลังและมีความมั่นใจแบบนี้ความเร็วของเขาไม่มีที่เปรียบเทียบแม้แต่แสงก็ไม่สามารถตามความเร็วเขาได้เพียงเขากระแทกหมัดออกมาครั้งเดียวเทพหลิวก็กระเด็นกลับหลัง ดวงตาของเทพหลิวส่องประกายมือเขาเคลื่อนไหวไปมา ทุบออกไปด้วยศิลปะสวรรค์หกสงสาวัตหลุมดำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นในความว่างเปล่ากลืนกินสายฟ้าทั้งหมดตอนนี้เทพหลิวฟื้นความทรงจำในอดีตของเขามานานแล้วเชี่ยวชาญในญาณวิเศษของเซียนโบราณทั้งหมดสามารถแสดงออกได้ตามต้องการยิ่งไปกว่านั้นแม้แต่เปลวไฟของจักรพรรดิก็รวมเข้าไว้ด้วยกันกับเขาตอนนี้รัศมีพลังของเทพหลิวเป็นสิ่งที่ไม่ใครเทียบได้ผู้เชี่ยวชาญจากยุคแห่งการล่มสลายของจักรพรรดิรวมถึงทักษะเต๋าของพวกเขาทั้งสองประสานกันอย่างสมบูรณ์ในอดีตวิญญาณของเปลวไฟจักรพรรดิได้จากไปแล้ว กลับไปอีกด้านหนึ่งของอาณาจักรทะเล กลายเป็นเปลวไฟเซียนก้อนหนึ่งตอนนี้มันกลับมาเพื่อสังหารครึ่งจักรพรรดิของที่นี่ตามเจตจำนงเดิมในอดีตหลังจากนั้นไม่นานเจดีย์น้อยก็ถูกอัญเชิญมามันลอยอยู่เหนือศีรษะเทพหลิวกระดูกของจ่าพัดและเปลวไฟของจ่าพัดเดิมเป็นร่างเดียวอยู่แล้วตอนนี้พวกมันเสริมซึ่งกันและกันเช่นนี้พลังยิ่งใหญ่ขึ้นเทพหลิวได้ประสานอินอย่างต่อเนื่องจากนั้นเขาพุ่งออกไปอย่างดุเดือดร่างกายเขากลายเป็นลำแสงสีขาวที่พันกันกับจักรพรรดิขนนกแค่ร่างกายที่พังทลายเจ้ามีคุณสมบัติอะไรมาเผชิญหน้าข้าให้ข้าดูหน่อยว่าเจ้าจะอดทนในการต่อสู้ครั้งนี้ไปได้นานแค่ไหนจักรพรรดิขนนกเย็นชามากเขารู้ว่าอีกฝ่ายกำลังพยายามช่วยซื้อเวลาให้กับข่วง ในเวลานี้เทพหลิวปะทุออกมาได้เจตจำนงข้าทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อต่อสู้กับจักรพรรดิขนนกเลือดพุ่งออกมาจากไรจักรพรรดิขนนกทันใดนั้นกิ่งก้านของเทพหลิวปรากฏขึ้นในความว่างเปล่าแทงเข้าไปในร่างกายเขาเฮ้อทำให้ข้าหลังเลือดจุดจบของเจ้าจะต้องอนาถอย่างยิ่งการแสดงออกจักรพรรดิขนนกนั้นเย็นชาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้เทพหลิวไม่ได้พูดอะไรเลยแม้แต่คำเดียวตอนนี้เขาโจมตีอย่างบ้าคลั่งเสื้อผ้าขาวของเขาโบกสะบัดพลิ้วไหวการต่อสู้ครั้งนี้รุนแรงมากเทพหลิวทำทุกอย่างที่ทำได้ตายซะจ่าพัดขนนกคำรามออกมาตอนนี้เขาโกรธจัดๆเขาไม่สามารถฆ่าเจดีย์และต้นไม้นี้ได้ทำให้เขามีเจตจำนงฆ่าพุ่งกระฉูดด้วยเสียงที่ดังกังวานขนนกอมตะที่ไม่มีสิ้นสุดปรากฏขึ้นนอกร่างกายเขาหนาแน่นและมากมายบินไปทางเทพหลิวและเจดีย์น้อย ขนนกเหล่านี้เป็นขนนกระดับครึ่งจักรพรรดิอมตะที่สร้างขึ้นโดยร่างกายเขาเอง ซึ่งมันมีอำนาจไม่รู้จบ ขนนกเพียงเส้นเดียว เพียงพอจะกวาดล้างราชาอมตะมากมาย เทพหลิวหลีกเลี่ยงขนนกพวกนี้ โดยไม่ได้เผชิญหน้าโดยตรง ทะเลแห่งความโกลาหลถูกขนนกบดขยี้กลายเป็นรูพรุน จากนั้นบางโรคก็ถูกสร้างขึ้นทีละใบหนึ่งลูกศรขนนกหนึ่งโรค ขนเหล่านี้ปรากฏขึ้นอีกครั้ง และจากนั้นพวกมันก็บินย้อนกลับไป โดยไม่หยุดจนกว่าจะทำลายเป้าหมายได้ เปลวไฟจักรพรรดิถูกทำลาย จากนั้นใบไม้ก็ปลิวไสวจากความว่างเปล่าทีละใบ บ้างก็เป็นสีเขียวบ้างก็เป็นสีทอง แพรวพราวเกินกว่าจะเปรียบเทียบ ในเสียงนั้นใบหลิวที่ไม่สิ้นสุดก็รวมตัวกันกลายเป็นพายุพร้อมกับเปลวไฟของจักรพรรดิที่ร่วงหล่นอยู่เพียงน้อยนิดพุ่งไปยังลูกศรของขนนกเหล่านั้น พวกมันปะทะด้วยพลังที่ล้นไปสู่สวรรค์ เมื่อทุกอย่างเงียบลงอีกครั้ง ก็มีใบไม้อยู่เต็มพื้นเทพหลิว ถอยกลับเขากากเลือดออกมาไม่หยุด ใบหน้าของเขายังคงสงบนิ่ง ไม่หวั่นเกรงต่อความตาย เปลวไฟของจักรพรรดิก็รีลง เผยเห็นลักษณะที่แท้จริงของเทพหลิว เสื้อผ้าขาวเขามีจุดเลือดอยู่เต็มไปหมด แท้จริงแล้วเทพหลิวกลับเป็นหญิงสาวคนหนึ่งเพียงแต่ว่านางแต่งกายด้วยชุดของบุรุษเท่านั้น นางไม่ใช่ครึ่งจักรพรรดิที่แท้จริง เพียงการรวมเข้าของเปลวไฟและครึ่งจักรพรรดิจึงทำให้นางแสดงพลังครึ่งจักรพรรดิออกมาได้ ข้าเทพหลิวส่งเสียงคำรามออกมา แม้ว่านี่จะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้าย แต่นางยังคงแสดงความองอาจกล้าหาญโดยไม่มีความมุ่งร้ายใดๆ หลังจากต่อสู้มาถึงจุดนี้ สิ่งต่างๆใกล้จะจบลงแล้ว เทพหลิวถูกโจมตีถอยหลังอย่างต่อเนื่อง เปลวเพลิงของจักรพรรดิเริ่มสลัว การโจมตีจักรพรรดิขนนกยังคงวูบวาบอยู่ตรงนั้น ชีวิตของข้ามาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว เทพหลิวพูดอย่างสงบส่งเสียงไปยังซือหาวในขอบเขตที่ห่างไกลของทะเลแห่งความโกลาหล บอกซือหาวเกี่ยวกับสถานการณ์การต่อสู้แท้จริงที่นี่ เพราะเพื่อให้ซือหาวเร่งจัดการกับสองจักรพรรดิที่เหลือ ก่อนเวลานางจะหมดลง เทพหลิวถอยกลับมาเดี๋ยวนี้ ซือหาวคำรามออกมา เขาไล่ตามจักรพรรดิทั้งสองอย่างบ้าคลั่งด้วยความประสงค์จะจบชีวิตพวกเขา เพราะเมื่อเขาไปทั้งสองมีโอกาสฟื้นตัวกลับมา ความพยายามของพวกเขาจะถือว่าล้มเหลว อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เทพหลิวกำลังเผชิญหน้ากับอันตรายถึงชีวิต ดูแลตัวเองดีๆ นี่เป็นคำเตือนครั้งสุดท้ายของเทพหลิว ซือหาวคำรามออกมารู้สึกเหมือนกับว่าหัวใจและปอดของเขากำลังถูกฉีกออกจากกัน ในเวลานี้เขาไล่ตามครึ่งจักรพรรดิทั้งสองเพียงแต่ ยังสังหารพวกเขาไม่ได้ สิ่งมีชีวิตระดับครึ่งจักรพรรดินั้นตายยากอย่างแท้จริง แม้พวกเขาจะถูกโจมตีอย่างต่อเนื่อง แต่ทุกครั้งวิญญาณดั้งเดิมก็ยังกลับมารวมกันได้ครั้งซือหาวเกือบจะสิ้นหวังเขาจุดเปลวไฟของโลหิตแก่นแท้ของตัวเองทำลายจักรพรรดิทั้งสองอย่างสาหัสจากนั้นเขาละทิ้งสถานที่แห่งนี้เดินทางกลับไปช่วยเหลือเทพหลิวเขารู้ว่าตอนนี้เทพหลิวอยู่ในสถานการณ์วิกฤตจักรพรรดิขนนกแข็งแกร่งเกินไปเทพหลิวไม่สามารถหลีกเลี่ยงการโจมตีของเขาและกำลังจะตายอย่างสมบูรณ์ในตอนที่ซือหาวกลับมาถึงเจดีย์น้อยถูกบดขยี้จนแหลกละเอียดไปแล้วแม้ว่าเจดีย์น้อยจะมีกระดูกจักรพรรดิผสมอยู่แต่สุดท้ายมันก็ไม่สามารถทนไหวถูกทำลายไปทั้งร่างกายและวิญญาณในขณะเดียวกันเทพหลิวกำลังระเบิดร่างกายตัวเองเพื่อล่าศัตรูไปพร้อมกัน เทพหลิวหยุดซือหาวเกี่ยวร้องออกมานี่คือสิ่งที่ข้าสามารถทำได้เทพหลิวกล่าวชีวิตของนางมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วดังนั้นนางจึงไม่มีความลังเลใดๆที่จะทำการแลกชีวิตกับจักรพรรดิขนนก แสงเพลิงปกคลุมจักรพรรดิขนนกเผาไหม้ทะเลแห่งความโกลาหลจักรพรรดิขนนกคำรามออกมาด้วยความบ้าคลั่งนี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องเผชิญเปลวไฟจักรพรรดิที่ร่วงหล่นรวมไปถึงการระเบิดวิญญาณดั้งเดิมของผู้เชี่ยวชาญในระดับเทพหลิวเป็นสิ่งที่เขายากจะหลีกเลี่ยงอันตรายได้โดยปกติแล้วบุคคลระดับพวกเขายังไม่กล้าจะสัมผัสกับเปลวเพลิงจักรพรรดิของคนอื่นนับภาษาอะไรกับการที่มันจะระเบิดใส่หน้าของพวกเขาโดยตรงเพลิงจักรพรรดิมีความผิดปกติทุกประเภทพวกมันมีตาประทับของครึ่งจักรพรรดิคนหนึ่ง ตอนนี้เมื่อมันระเบิดขึ้นมาอย่างรุนแรงย่อมสร้างความเสียหายอย่างถึงที่สุดต่อครึ่งจักรพรรดิด้วยกันจักรพรรดิขนนกทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อต่อต้านท่าสังหารนี้ข้าซือหาวโจมตีอย่างบ้าคลั่งไปที่จักรพรรดิขนนกทันใดนั้นเปลวไฟจักรพรรดิก็ปะทุขึ้น มันล้อมรอบจักรพรรดิขนนกเปลวเพลิงที่ลุกโชติช่วงก็สามารถเผาผลาญได้แม้กระทั่งพลังของความโกลาหล จักรพรรดิขนนกคำรามออกมาด้วยความโกรธร่างกายเขาเป็นสีดำไม่เกี่ยมขาดลุ่งริ่งรากฐานเขาได้รับการบาดเจ็บสาหัสอย่างไรก็ตามในเวลานี้เปลวไฟนั้นก็ระเบิดเช่นกัน ร่างเทพหลิวกลายเป็นผ้ามัวใบของหลิวเหี่ยวแห้งกลายเป็นเถ้าถ่านอย่างรวดเร็ว นางไม่สามารถรักษาร่างกายมนุษย์ไว้ได้ต่อไปกลับสู่สภาพต้นหลิวแต่ถึงกระนั้นเปลวไฟยังลุกไหม้ต้นหลิวอย่างรุนแรงจนทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นเถ้าถ่านซือหาวเกิดความคลุ้มคลั่งอย่างถึงที่สุดการโจมตีทั้งหมดเขามุ่งหน้าเข้าหาจักรพรรดิขนนกขณะเดียวกันเขายังสกัดโลหิตแก่นแท้ของตัวเองออกมาเพื่อประคองวิญญาณสุดท้ายเทพหลิวต้นไม้ส่วนใหญ่กลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้วสุดท้ายหลังจากการลุกไหม้อย่างรุนแรงเหลือเพียงตอไม้สีดำสนิท เทพหลิวซือหาวเกี่ยวร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดเขาทำทุกอย่างที่ทำได้ แต่เขาทำได้เพียงรักษารากของเทพหลิวและลำต้นสีดำไม่เกรียมตอไม้สีดำที่ไม่เกรียมยังคงอยู่แต่พลังชีวิตอันมหาศาลของมันได้หายไปหมดแล้วถือได้ว่าเป็นการร่วงหล่นอย่างสมบูรณ์ฉากนี้ทำให้ซือหาวรู้อย่างลึกซึ้งเขารู้สึกเจ็บปวดและเศร้าโศกอย่างไม่น่าเชื่อ เขาคำรามสู่สวงสวรรค์พลังศักดิ์สิทธิ์ในร่างกายเขาพุ่งพล่านเขาเสียสติไปอย่างสมบูรณ์ตั้งแต่เขายังเด็กเขาค้นหารอยเท้าของเทพหลิวอยู่เสมอเพราะต้องการต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับอาจารย์เขา แล้วบทสรุปนี้ทำให้เขายอมรับได้อย่างไรเทพหลิวตายไปต่อหน้าต่อตาเขาเทพหลิวเสือหาวคำรามออกมาเขาเอื้อมมือออกไปอยากหยุดทุกอย่างอย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ หลังจากกลายเป็นครึ่งจักรพรรดิอมตะเป็นเรื่องยากสำหรับสิ่งภายนอกที่จะรบกวนหัวใจเต่าของเขาแม้ว่าซือหาวจะไม่ได้เย็นชาเหมือนจักรพรรดิสีเทาจักรพรรดิใหญ่และจักรพรรดิขนนกแต่ก็เป็นเรื่องยากที่อารมณ์ของความสุขความเศร้าจะสามารถส่งผลกระทบต่อเขาได้อย่างไรก็ตามตอนนี้น้ำตาเขาไหลพร่าน้ำตาเขาไหลออกมาอย่างต่อเนื่องกี่ปีแล้วที่เขาไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดขนาดนี้เขารู้สึกถึงความเศร้าโศกอย่างไม่รู้จบในที่สุดข้าก็เดินตามรอยเท้าของท่านมาจนทันแต่สุดท้ายท่านก็ไม่อยู่ที่นี่แล้ว ซือหาวอยู่ในความเจ็บปวดอย่างไม่น่าเชื่อหากไม่มีเทพหลิวก็ไม่มีซือหาวในปัจจุบันหลังจากประสบความทุกข์ยากในชีวิตอย่างไม่รู้จบในที่สุดเสียราน้อยก็พังงาดขึ้นอย่างไรก็ตามเมื่อเขาไล่ตามเทพหลิวมาจนถึงอีกฟากหนึ่งของอาณาจักรทะเลเทพหลิวกลับตายไปแล้วมิหนำซ้ำยังตายต่อหน้าต่อตาเขาด้วยซือหาวท้อแท้และเศร้าโศกหลังจากสังหารมาถึงที่นี่เขามักจะกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของเทพหลิวอยู่เสมอ อย่างไรก็ตามในท้ายที่สุดเขายังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยข้ายังไม่แข็งแรงพอข้ามาสายเกินไปแล้วซือหาวโทษตัวเอง อันที่จริงเขาทำงานหนักมามากพอแล้วใครจะสามารถพังงาดขึ้นในยุคที่ยิ่งใหญ่นี้ทะลวงผ่านเข้าสู่ระดับครึ่งจักรพรรดิหลังจากเป็นราชามาตาเพียงไม่กี่ปีเรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเขามาถึงอีกด้านหนึ่งของอาณาจักรทะเลได้อย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามน่าเสียดายที่เขายังสายเกินไป ซือหาวดูเหมือนจะบ้าคลั่งอย่างสมบูรณ์ทุกการโจมตีเขาต่างล้วนแล้วแต่มุ่งหน้าสังหารจักรพรรดิขนนกจักรพรรดิขนนกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเป็นเพราะในเวลานี้เปลวไฟครึ่งจักรพรรดิคนนั้นยังคงกัดกินร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่องแม้แต่วิญญาณดั้งเดิมก็ยังได้รับผลกระทบ ในโลกอันยิ่งใหญ่นี้มีเพียงครึ่งจักรพรรดิเพียง5คนทุกคนมีพลังสามารถสั่นสะเทือนจักรวาลให้แตกเป็นเสี่ยงดังนั้นเปลวไฟวิญญาณของพวกเขาจะมีความร้ายแรงมากแค่ไหนเป็นที่ทราบกันดี หลายปีมานี้เหตุผลที่จักรพรรดินกและจักรพรรดิคนอื่นไม่โจมตีร่างกายไม่เกรียมของคนคนนั้นก็เป็นเพราะพวกเขาดูดีว่าท่าสังหารสุดท้ายคนคนนั้นอยู่ในเปลวไฟนี่เองแม้ว่าครึ่งจักรพรรดิคนนั้นจะตายไปแล้วอย่างสมบูรณ์แต่ยังมีสัญชาตญาณประเภทหนึ่งยังคงอยู่เจตจำนงที่อยู่ในเปลวไฟวิญญาณเขาเป็นศัตรูกับจักรพรรดิขนนกและคนอื่นอย่างแน่นอน จักรพรรดิขนนกคำรามออกมาปีกคู่หนึ่งขยับ สวรรค์และปฐพีแตกออกจากกันกำแพงแห่งความโกลาหลพังทลายลงเป็นชิ้นๆ อย่างไรก็ตามร่างจริงของซือหาวสองคนลงมือสังหารเขาพร้อมกันทำให้เขาตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายอย่างถึงที่สุด เดิมทีเขาถูกกัดกร่อนด้วยเปลวไฟของครึ่งจักรพรรดิอยู่ตลอดเวลา วิญญาณเขาได้รับอาการบาดเจ็บสาหัส ทุกข์ทรมานอย่างมาก ดังนั้นตอนนี้สถานการณ์ปัจจุบันเขายิ่งแย่ลงไปอีก ในเวลาเดียวกันซือหาวได้แสดงญาณวิเศษเขาเพื่อส่งร่างกายที่ไม่เกรียมของเทพหลิวออกจากดินแดนแห่งนี้ หากเขาสามารถรอดชีวิตไปได้ เขาจะติดตามช่วยเหลือทุกคนอย่างแน่นอน ไปเถิดเทพหลิวลอยข้ากลายเป็นจักรพรรดิเมื่อไหร่ข้าจะชุบชีวิตท่านขึ้นมาอีกครั้งซือหาวพูดกับตัวเอง เขาดูดีว่าความหวังนั้นแทบเป็นไปไม่ได้ เทพหลิวตายไปแล้ว แม้แต่วิญญาณดั้งเดิมเขายังถูกบดขยี้อย่างสมบูรณ์ แล้วจะชุบชีวิตกลับมาได้อย่างไร ทั้งหมดที่เขาสามารถพึ่งพาได้คือเศษเสี้ยววิญญาณของเทพหลิว ที่อยู่ในร่างกายเทพหลิวแห่งความมืดซือหาวหวังว่าเมื่อเขามีพลังมากพอ เขาจะสามารถย้อนกลับจักรวาลสร้างเทพหลิวแท้จริงขึ้นมาใหม่ ข้าซือหาวคำรามออกมาทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อฆ่าจักรพรรดิขนนก หนึ่งในร่างจริงเขาสูงตั้งงานอยู่ในโลกนี้ มือขวาเขาสั่นไหวด้วยความสดใส แสงอมตะเจิดจ้าพุ่งขึ้นสู่สวงสวรรค์ก่อตัวเป็นขวานยักษ์ที่ส่องประกายวิบวับ จากนั้นเขาก็ส่งมันไปที่จักรพรรดิขนนกอย่างรุนแรง แม้ว่าจักรพรรดิขนนกจะต้องทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส แต่ความแข็งแกร่งเขายังอยู่ที่นั่น เขาขับไล่เปลวไฟจักรพรรดิออกจากร่างกายก่อนจะใช้หอกสงคราม เพื่อต้านขวานยักษ์ที่ตกลงมาจากท้องฟ้า ประกายไฟบินไปทุกทิศทาง สถานที่แห่งนี้พังทลายลง ไม่มีอะไรเหลือแล้ว ภายใต้พลังการโจมตีที่ไม่ใครเทียบได้ มันเกินความเข้าใจของชาวโลกไปแล้ว ในอีกทางหนึ่งตัวตนแท้จริงอีกคนของซื่อเหาเปล่งเสียงคำรามออกมาฝ่ามือและนิ้วเขาส่องประกายกระบี่เซียนเล่มหนึ่ง แทงเข้าสู่กลางหลังจักรพรรดิขนนก ก่อนจะบิดไปมาอย่างรุนแรง โอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วครับ